นั่นก็คือค่ะวิธีแก้โลกร้อนอยู่ที่ใจและจิตสำนึกค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะในการนี้ค่ะทางอาจารย์อมฤตนะคะได้เตรียมของที่ระลึกไว้ให้กับทางท่านผู้อำนวยการด้วยค่ะ นะคะ ขอเรียนเชิญด้านข้างนิดนึงค่ะวันนี้ทุกบริเวณค่ะสามร้อยหกสิบองศานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับงานนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ Global Warming ค่ะ A Million Ways to Cool Down ล้านวิธีแก้โลกร้อนกันค่ะนะคะ สำหรับสื่อมวลชนนะคะหรือแขกขอพร้อมกับเด็กๆนะคะร่วมถ่ายภาพด้วยกันค่ะบริเวณด้านหน้าเลยค่ะตามที่เป็นมาเลยนะคะบริเวณด้านข้างนะคะจะมีเสื้อสวยๆอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขอต้อนรับวันศุกร์ ต้อนรับวันสดใส วันนี้อีกวันที่ฉันตั้งใจจะใช้วันนี้อย่างดีฉันขอบคุณวันนี้ฉันขอบคุณชีวิตฉันขอบคุณความรักฉันขอขอบคุณสิ่งที่ฉันมีฉันขอบคุณวันนี้ฉันขอบคุณชีวิตฉันขอบคุณความรัก ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมี
มีเรื่องสั้นๆจะเล่าให้ฟัง เอาล่ะเดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อนเด็กๆใครง่วงนอนบ้างยกมือ นี่เป็นความจริงเห็นไหมเด็กๆไม่โกหกนะ เอาล่ะงั้นเราตื่นกันนิดนึงอ่ะยกแขนขึ้นสองข้างอ่าสะบัดนิ้วก่อนเพราะเดี๋ยวต้องใช้ทำงานกับนิ้วสะบัดนิ้วสะบัดนิ้วแรงๆ สะบัดข้างซ้าย ข้างซ้าย เอาเอาเอาเห็นไหมนี่บอกบอกถึงการศึกษาในประเทศเราเลยนะข้างซ้ายอยู่ไหนข้างซ้ายข้างซ้ายอ่า แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่บุตรให้เล่นเกมคอมพิวเตอร์ไม่ได้บอกเลยไหนข้างซ้ายข้างขวา ไหนข้างซ้ายอ่านี่ถ้าพี่หันมาด้านนี้ข้างซ้ายด้านนี้ข้างขวา ข้างซ้าย ข้างขวา นี่ยังงงอยู่เลยเอาล่ะงั้นอุ่นเครื่องพอแล้วไหนลองหมุนคอก่อนหมุนคอ เราเอาคางนะเอาคางเหมือนปลาดินสอเขียนเป็นวงกลมใหญ่ๆเขียนเป็นวงกลมใหญ่ๆอย่างนี้ ถ้าหมุนคออย่างเงี้ยมั่วละมั่ว ต้องค่อยๆเอาคางเขียนเป็นวงกลมใหญ่ๆใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุด อ้าวดีมาก ดีมากน้องแก่ของพี่กั๊กอ่ะเอียงตัวไปด้านซ้าย อ่าเห็นไหมด้านซ้ายเห็นไหมเห็นไหมไม่ซ้ำเลยเอาใหม่เอียงตัวไปด้านซ้าย เอียงตัวไปด้านขวา ก้มตัวไปข้างหน้า เอาตัวไปข้างหลัง เอาตัวไปด้านซ้าย ตัวไปด้านขวา ยิ่งใหญ่ละเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ทำเสื้อกับทำไหนใครทำเสื้อบ้างยกมือ โอเคแล้วใครทำกระเป๋าบ้างยกมือ เดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้ว่าเอากระเป๋าไปใช้ทำงานอะไรบ้างแล้วเสื้อทำงานอะไรบ้าง เอากระเป๋าไปทำอะไรบ้างคะ ใส่อะไรนะ ใส่ของใส่อะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ชุดว่ายน้ำที่ว่ายไปแล้วหรือยังไม่ว่าย ทั้งสองอย่างแล้วถ้าเกิดชุดว่ายน้ำมันเปียกอะใส่ในกระเป๋าผ้าเราคิดจะไม่เปียกหนักเข้าไปเหรอ ฮะโอ้ต้องคิดให้รอบคอบนะ เปียกก็เปียกไปสิเพราะว่ามันสามารถ ซักได้ใช่ไหมครับโอ้โหผมมือให้หน่อยใช่แล้วถุงผ้ามันสามารถซักได้นะตากแดดมันก็หายเอาล่ะพี่กั๊กมีนิทานสั้นๆให้น้องๆได้ฟังดูแล้วน้องลองคิดดูนะว่าจะทำอะไรกับมันบ้าง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนี่ ลงแล้วสิค่อยๆฟังไปนะแล้วใครอยากขยับมือขยับไป ยังมีสัตว์ตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้ ดูดีๆก่อนอย่าใช้สัญชาตญาณใช้สติปัญญา อย่าให้ไม่ไม่ใช่เต่าอย่าเอาพี่กั๊กไปเสีย สัตว์ตัวนี้นะมันมีลักษณะคล้ายๆกับม้าแล้วมันมีสี่ขาแล้วมันใช้ขนของ ใช้ขนของชื่ออะไรเอ่ย มันออกเสียงเป็นสระอา อะไรนะ ปลา มันใช้ขนของมีสี่ขา เฮ้ยเด็กเล่นเกมคอมพิวเตอร์เยอะไปแล้วนะเนี่ย ลาใช่แล้ว มีลาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมีเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวมากวันหนึ่ง ก็มีคนมาเช่าลาเพื่อขนของเดินทางไป ขณะที่พากันเดินไปนั้นนะมีลาแล้วก็มีเจ้าของลาแล้วก็มีคนเช่าลาคนเช่าที่ขี่ลาเอ่อที่เอาลาขนของไปเรื่อยๆอากาศก็ร้อนมากต้นไม้ไม่มีเลย มันร้อนมากจนกระทั่งทั้งคู่ก็เหนื่อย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 ก็เลยไปหยุดยืนอยู่ว่าคิดว่าเอ๊ะอากาศมันร้อนขนาดนี้ ต้นไม้ไม่มีเราจะไปหลบหาที่หลบร้อนหาเงาอยู่ที่ไหนได้บ้าง ไม่มีอะไรเลยนอกจากลาตัวเดียวเพราะงั้น บ้านก็ไม่มีไงเป็นทุ่งกว้างโล่งมากชายสองคนเดินมาแล้วก็มองหาว่าต้นไม้จะพักไม่มีมีแต่ลาตัวเดียวที่จะให้ร่มเงาจะไปหลบอยู่ที่ไหนดี ใต้ท้องลา ข้างๆลาใช่แล้วครับเจ้าลาตัวโตเนี่ยมันก็มีเงาใช่ไหมเวลาแดดจัดๆลงมาเห็นไหมน้องๆเห็นเงาข้างหน้าหรือยังไหมเวลาที่แสงมาด้านนี้มันจะมีเงาดำๆอยู่เห็นไหมครับ ใช่แล้วพระอาทิตย์มันขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็เป็นเงา คนสองคนก็จะมาหลบหลังลา อ้าวพี่กั๊กเป็นลาให้ก็ขอคนสองคนเร็วมาหลบในเงา คนสองคนเจ้าของลากับกับลาคนเช่าลามาแล้วคนสองคนคนสองคนคนสองคนต้องคานมาด้วยเหรอ มาคนนี้จะเป็นใครเอ่ย เจ้าของลาคนเช่าลามาหนึ่งคนแล้ว <laughs> มีใครจะเสียสละมีใครที่ความกล้าหาญ เออเอออ่าต้องมาอ่ามามาอ่า เอาล่ะชื่อน้องอะไรคะ
น้องเฟิร์สค่ะ
น้องเฟิร์สค่ะน้องอะไรครับ
พีค่ะ
น้องเฟิร์สกับน้องพี มองเห็นเงาพี่กั๊กไหม อ่าต้องเอารถไฟนั่งยาวเลยเห็นเงาไหมเห็นเงา ไหนเงาชี้สิ ไหน ไหนเงาไหน เด็กๆน่ารักมากไหนเห็นเงา อ้าวเงานะ มันอยู่ด้านไหน ด้านไหนเอ่ย ด้านไหน อ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาหลบในเงาของพี่กั๊กเพราะพี่กั๊กเป็นลาไหนเงาหาแล้วหามาหลบด้วยกันไม่ได้ให้เจอ เนื่องจากว่าลาเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนทั้งสองคนต้องพยายามไปซ่อนในเงาลาเพราะมันร้อนมาก เออในที่สุด ทั้งหมดก็ทะเลาะกันว่าใครที่จะได้เป็นเจ้าของเงาของลาอ่าไหนทดลองทะเลาะกันซิว่ามันร้อนมาก เวลาร้อนมากๆหนูจะอารมณ์ดีไหม
ไม่อารมณ์ดีค่ะ
เวลาหนูอารมณ์ไม่ดีหนูทำยังไงคะ
โกรธค่ะ
อ๋อเด็กๆรู้จักโกรธแล้วแล้วเวลาโกรธหนูทำยังไงคะ
ทำหน้าบึ้งค่ะ
ทำอะไรนะ
หน้าบึ้งค่ะ
หรอไหนทำหน้าบึ้งให้กันดูทีหนึ่งสองสาม นะบึ้งหรือว่าปวดฉี่ อ้าวเวลาหนูร้อนหนูทำยังไงครับ เวลาร้อนเราทำไงครับอ่าเป็นเด็กที่ส่งภาษาทางใช้พลังจิตเวลาร้อนทำยังไงครับ